SCG Solar Roof Solutions ระบบหลังคาโซลาร์ SCG สำหรับอาคารและโรงงาน บริการติดตั้งระบบหลังคาโซลาร์แบบครบวงจร พร้อมให้คำปรึกษาด้านการบริหารจัดการพลังงานของธุรกิจอย่างยั่งยืน นวัตกรรม Solar Roof มาตรฐานจาก SCG ที่ตอบโจทย์ด้านการลดต้นทุนด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับธุรกิจ ด้วยการดูแลแบบครบวงจร ตั้งแต่การเข้าสำรวจพื้นที่หน้างาน และตรวจวัดปริมาณการใช้ไฟฟ้าตามจริง ออกแบบ Energy Solutions ตามการใช้พลังงานไฟฟ้าของธุรกิจ เพื่อลดโหลดการใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นก่อนการออกแบบระบบโซลาร์ให้เหมาะสม เพื่อประสิทธิภาพการใช้งานสูงสุด มีบริการให้คำปรึกษาด้านการขอสินเชื่อ และการขอสิทธิ์ BOI เพื่อการลงทุนที่คุ้มค่า ติดตั้งระบบหลังคาโซลาร์โดยทีมช่างมืออาชีพและอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน SCG และควบคุมงานโดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจาก SCG เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนในการทำงานปลอดภัย และได้มาตรฐานระดับสากล ตรวจเช็คการทำงานของระบบและความเรียบร้อยของงานก่อนส่งมอบ
การใช้พลังงานไฟฟ้าในกิจการแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันครับ ดังนั้นการทำ Energy Solution จึงมีความสำคัญที่จะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้ไฟฟ้าให้ลดลงก่อนที่จะดีไซน์ระบบโซลาร์ครับ โดยที่เรามีตัวอย่างของ Energy Solution ต่างๆ ดังนี้ครับ Building Envelope System การปรับปรุงประสิทธิภาพของกรอบอาคาร เพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารมากจนเกินไป เพื่อลดการทำงานของระบบปรับอากาศ Efficiency Lighting System ปรับปรุงระบบแสงสว่างให้เหมาะสมกับการใช้งานและคุ้มค่ามากที่สุด Load Management การบริหารจัดการโหลดไฟฟ้าในแต่ละช่วงเวลาให้เหมาะสม เพื่อลดความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุดของกิจการทำให้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าได้ครับ Motor Efficiency ปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบต้นกำลังทางไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อควบคุมการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือตัวอย่างของ Energy Solution ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานไฟฟ้าของแต่ละกิจการให้ดียิ่งขึ้นครับ
ที่เราทำอยู่คือธุรกิจวัสดุก่อสร้าง ต้นทุนค่าพลังงานไฟฟ้าของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-25%เราก็เลยมาติดตั้งระบบ solar roof ครับ สาเหตุที่เราเลือก SCG ก็คือ solar roof มันเป็นการรับประกันที่ยาวนาน เราก็ต้องเลือกในบริษัทที่มีความมั่นคง ความเชื่อมั่น เพราะว่า SCG เนี่ยเขายึดถือคำว่าคุณภาพเสมอ หลังจากเราติดตั้งเสร็จคือค่าพลังงานลดลง ในขณะที่เรายังสามารถให้บริการลูกค้าได้เต็มที่เลยครับผมมองว่าเราจะสามารถคืนทุนได้ใน 6 ปี แต่ระบบโซลาร์เซลล์นี้ใช้งานได้ 25 ปี นั่นแปลว่าเรายังมีเวลากำไรกับระบบเกือบ 20 ปี นั่นคือการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอน
เพื่อให้มั่นใจว่าธุรกิจของคุณจะดำเนินไปด้วยความราบรื่น ด้วยการรับประกันแผงโซล่ายาวนานถึง 25 ปี พร้อมการบำรุงรักษานาน 3 ปี และทั้งหมดนี้คือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับธุรกิจที่กำลังมองหาการลงทุน ที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานไฟฟ้า สามารถจัดการการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน SCG Solar Roof Solutions
SCG, Passion for Better.